โยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับวันนี้อยู่กับรายการอยากสร้างกล้ามต้องรู้สิ่งนี้ EP 2 ครับ EP นี้เนี่ยว่าด้วยเรื่องของการฝึกท่าที่ถูกต้องนะครับคือการเล่นท่าที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับผมไม่ว่าคนที่อยากจะสร้างกล้ามลดไขมันหรือคนที่เพิ่งกำลังเริ่มฝึกเวท training แรกๆหรือว่าแม้กระทั่งพวก bodyweight หรือ calisthenics ก็แล้วแต่นะครับท่าที่ถูกต้องนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับผมเนี่ยจะให้เวลากับตัวเองตั้งแต่ก่อนที่ผมเริ่มฝึกเวท training ตั้งแต่แรกๆนะครับตอนที่ผมเพิ่งเริ่มเลยผมให้เวลาตัวเองประมาณ6เดือนด้วยกันในการฝึกท่าให้ถูกต้องจากพื้นฐานทั้งหมดท่าที่สำคัญทั้งหมดฝึกอย่างถูกต้องโดยที่ใช้น้ำหนักที่เบามากๆอย่างเช่นผมเล่น bench press เนี่ยผมก็ฝึกแค่พวกบาร์เปล่าหรือแค่ดัมเบลแบบเบาๆแค่5กิโลเท่านั้นเองกว่าผมจะสามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักได้ผมต้องฝึกท่าให้มันถูกต้องและสามารถที่จะจับ feel กล้ามเนื้อได้ก่อนเพราะอะไรท่าที่ถูกต้องมันถึงสำคัญมากๆนะครับสมมุติว่าเราเนี่ยยังเล่นท่าไม่ถูกต้องนะครับบางแบบอย่างเช่นท่า deadlift หรือว่าพวก bench press เนี่ยแต่เราเนี่ยอยากที่จะแบบยกน้ำหนักที่เยอะๆลองคิดดูว่าเราเนี่ยถ้าเรายังไม่ถูกอยู่แล้วการโฟกัสกล้ามเนื้อการเซตท่าต่างๆเนี่ยยังผิดเวลาเราไปยกน้ำหนักที่เยอะเนี่ยมันเสี่ยงมากๆที่จะทำให้เราบาดเจ็บและเมื่อบาดเจ็บมันก็เท่ากับเราเนี่ยหยุดการพัฒนาไปเลยหรือถ้าเกิดเราหยุดนานกว่านั้นเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าการพัฒนาของเราเนี่ยมันถอยหลังลงด้วยซ้ำนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยท่าที่ถูกต้องเนี่ยมันสำคัญมากๆครับคือท่าทั้งหมดหลายๆท่าโดยเฉพาะท่าที่สำคัญสำคัญเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้เกือบทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆก็ไปศึกษาได้เลยนะก็มันจะมี playlist ที่ผมทำไว้สำหรับท่าที่การฝึกในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับก็ไปฝึกจากตรงนั้นนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าท่าเนี่ยมันสำคัญมากๆจริงๆนะครับผมเมื่อเราฝึกท่าได้อย่างถูกต้องแล้วและชำนาญแล้วเนี่ยค่อยเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราเนี่ยจะมีพัฒนาการที่ไวมากๆนะครับผมถึงแม้เราจะฝึกไปได้อย่างช้าๆเพิ่มหนักได้ช้าๆน้อยๆเนี่ยมันดีกว่าเราแบบใส่น้ำหนักไปตุ้มเดียวแล้วเกิดการบาดเจ็บแล้วก็การพัฒนาเราก็มันก็ถอยหลังแล้วก็เราต้องหยุดแบบเป็นเดือนหลายเดือนหรือบางคนเนี่ยถึงขั้นหนักถึงขั้นแบบต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะมีการหลังอักเสบหมอนรองกระดูกอักเสบอะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับผมโดยเฉพาะท่าสำคัญมากๆอย่าง squat deadlift bench press overhead press row pull up และ pull down อะไรพวกนี้นะครับคือพยายามฝึกให้ถูกต้องไว้นะครับโดยเฉพาะท่าหลักๆที่ผมได้กล่าวไปนะครับผมส่วนท่าอื่นเนี่ยก็เป็นเสริมท่าพวกท่า isolation หรือท่าเสริมที่อยากจะฝึกกล้ามเนื้อที่เราต้องการนะครับก็ฝึกให้ถูกต้องทั้งหมดนะครับผมแล้วก็น้ำหนักที่ใช้เนี่ยก็อย่าเพิ่งใช้เยอะมากใช้เบาๆพอเพื่อฝึกท่าถูกต้องก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มหนักขึ้นไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดแล้วก็ฝึกท่าให้ดีจับ feel กล้ามเนื้อให้ได้นะครับแล้วแค่นี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะพัฒนากล้ามเนื้อของเราเนี่ยได้อย่างดีมากๆแน่นอนนะครับผมโอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย